วันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน กิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกองเอกเชษฐา ขาวประเสริฐ ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในโครงการในครั้งนี้ พร้อมกับนางสุจิตา ขาวประเสริฐ คณะทำงานแม่บ้านกระทรวงมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี และได้รับความเมตตาจาก พระปลัดวิรวัฒน์ ปุริทัตโต หลวงพ่อศิลป์ รองเจ้าอาวาสวัดหมอนไม้ จังหวัดอุตรดิตถ์ และพระปลัดนันทการ สิริธัมโม วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระผู้เทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกในครั้งนี้ ณ วิหารโคด วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี